กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องและพระสมเด็จทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆวันนี้ร้านน้องโบบารมีพระเครื่องก็มีพระมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับนะสนใจรายการใดครับติดต่อสอบถามครับนี่เบอร์โทรติดต่อร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับผม คิว อาร์ Code ด้านล่างนะครับพี่นะ คิว อาร์ Code ด้านล่างสามารถสแกนเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับนะขอลิงก์ขอไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับวันนี้ก็มีประมาณสักยี่สิบรายการครับพี่ๆสวยสนใจรายการใดถูกใจนะครับนั้นดูเนื้อดูสวยดูเก่านะครับสอบถามติดต่อเข้ามาได้นะครับผมยินดีให้บริการนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับนะช่วงสายๆนะครับนะสำหรับวันอาทิตย์นะครับนะวันนี้ก็ เดี๋ยวต้องรีบลงเนาะพี่เนาะนี่เดี๋ยวบ่ายพบเจอกันใหม่นะครับเป็นพระชุดใหม่ที่จะบอกว่าสวยๆเลยนะครับนะสวยๆเลยนะครับนะหมายเลขหนึ่งครับพี่เดี๋ยวเรามาดูพระกันนะครับพี่นะนี่สวยๆนะครับนะ เนื้อหามวลสารดีๆนะครับพี่วันนี้ยามบ่ายๆนะเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ลงเนาะพี่เนาะติดภารกิจ นะครับ ตอนแรกกะจะมามาตอนช่วงบ่ายนะพี่นะไม่ทันนะครับนะดูเวลาไม่ทันแน่ ก็เลยมาเป็นวันนี้ <coughs> นี่ครับพี่เนื้อสวยๆเก่าๆเลยนะครับผม หมายเลขหนึ่งนะครับนะ <coughs> ต่อไปครับพี่หมายเลขสองครับ นี่นะครับนะเนื้อหนึบแน่นมวลสารดีเห็นเยอะนะครับนะพิมพ์คมชัดลึกเนื้อแน่นหนึบในเลยนะครับผม สวยๆนะครับนี่วันนี้แบ่งปันกันนะพี่นะเปิดรายการละห้าร้อยบาทนะครับนะรายการละห้าร้อยบาทนะครับสวยสนใจติดต่อน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลย นะครับนะนี่ยินดีให้บริการนะครับ สวยๆเนื้อหนึบๆแน่นๆ หมายเลขสอง <coughs> ต่อไปครับพี่หมายเลขสามครับ อ่าหมายเลขสามครับพี่นี่ นี่จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่ ขอบซุ้มสวยสมบูรณ์หลังยุบยุบนะครับนะยุบยุบย่นย่นนะครับนะมีรอยแยกดูธรรมชาติดีนะครับสวยเดิม เราเก่าถึงยุคแน่นอนนะพี่นะเก่าถึงยุคแน่นอนนะครับนะเนื้อมวลสารแน่นๆหนึบๆแบบนี้นะครับ เป็นผิวบ้านๆเลย อ่านี่นะครับหมายเลขสามนะครับพี่ไปกันแบบไวๆหน่อยเนาะพี่ท่านใดนะครับนะดูไม่ทันชมไม่ทันนะครับพี่ ไปหน้าย้อนหน้าย้อนหลังได้นะครับพี่นะก็กลับได้องค์นี้หมายเลขสี่เป็นพิมพ์พระประธานนะครับนะ พิมพ์พระประธานนะครับองค์นี้ สวยเส้นรองนั่งสวยนะครับนะแตกลายสังกะโลก นี่องค์นี้เนื้อแบบเป็นแตกแบบเป็นลายอย่างนี้เลยนะครับผมนะเป็นเป็นเส้นเป็นลายแบบนี้เลยนะครับ เนื้อบึกดีมากครับพี่ หมายเลขสี่นะครับ ต่อไปครับพี่หมายเลขห้าครับ อ่าหมายเลขห้าครับพี่องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์เจดีนะครับนะเป็นพิมพ์เจดีใหญ่นะครับนะสวยมากๆครับพี่องค์นี้พิมพ์คมชัดลึกมากนะครับ เจอแต่สิ่งดีๆนะครับนะ กัลยาณมิตรที่ดี หลังสวยๆเลยนะพี่นะยุบๆเป็นรูแบบนี้เลยนะครับผม อ่าหลังยุบๆเป็นรูๆแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆพี่นะครับนะเป็นพระที่เดิมสุดๆเลย นะครับ เจดีย์ใหญ่เนื้อสวยๆนะครับผม หมายเลขห้านะครับ ต่อไปครับพี่หมายเลขหก อ่าหมายเลขหกครับนี่หมายเลขหก เส้นสายดูหดย่นนะครับนะมวลสาร เส้นจีวรเนียนเรียวหดรีบเลยนะครับผม เนื้อบึกดีนะครับนะ หลังก็มีรอยแยะนะครับนะ มีแบบรอยเป็นเส้นรอยยุบตัว นี่ครับผมนี่ ก็ถือว่าเป็นผิวบ้านๆนะพี่นะผิวบ้านๆเดิมๆนะครับนะผิวหิ่งๆบ้านๆนะครับวันนี้ <coughs> มาแบ่งนี้มีจะเดิมๆทั้งนั้นนะพี่นะเดิมๆแบบ สวยๆเก่าๆเลยนะครับ ถึงยุคแน่นอนนะพี่นะน้องว่านี่ต้องมีแบบว่า บึกบักเพราะว่าเนื้อสวยดีนะครับพี่เนื้อเขาสวยดีเนื้อเขาแบบ อ่า เก่านะครับนะเก่าต่อไปหมายเลขเจ็ด อ่าหมายเลขเจ็ดตรงนี้พระพักตร์กลมสวยดีนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม เนื้อออกสีนวลนวลนมข้น หลังรอยยุบรอยแยกรอยปูไตนะครับนี่เดิมๆเลย สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับพี่นะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับนะพบเจอกันเหมือนเดิมนะครับนะในยามสายๆวันนี้เวลาอาจจะนั่นไปหน่อยหนึ่งนะพี่นะเวลาอาจจะขยับมาหน่อยหนึ่งนะครับนะ ไปก็พบเจอกันเหมือนเดิมนะครับตรงนี้หมายเลขเจ็ดนะครับผม ต่อไปครับพี่หมายเลขแปดครับ <coughs> องค์นี้กายภาพแกร่งๆหน่อยนะครับพี่นะเนื้อหา นะครับนะแต่ยังมีคราบฝุ่นอยู่เลย นะครับนะต้องได้มาแบบว่า จากหิ้งนะครับพี่นะถ้าเพิ่งได้มาจากหิ้งเลย เนื้อสวยๆงามๆนะครับนี่ ตรงนี้ก็มีบิ่นมีร่อนหน่อยหนึ่งนะพี่นะธรรมชาตินะครับ ขอบข้างสวย หมายเลขเจ็ดได้หมายเลขแปดนะครับพี่หมายเลขแปดนะตรงนี้ อ่ะนะครับผมไปกันต่อเรื่อยๆนะครับหมายเลขเก้าครับ ดูพิมพ์ชัดนะพระชุดนี้นะครับคือเป็นพระที่ นะครับนะค่อนข้างที่จะแบบว่าสวยเลยนะครับพี่นะพระชุดนี้นะครับสวย นี่หมายเลขเก้านะครับพี่พี่ หลังดีๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่นะ เลขเก้านะครับ <coughs> ต่อไปครับผมหมายเลขสิบ นี่นะครับนะพิมพ์ค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะครับนะแต่องค์นี้เนื้อหาจะ ดูแบบ บึกหน่อยนะครับพี่นะเนื้อจะบึกหน่อย นี่นะครับ เนื้อสวยงามมากๆครับพี่ตรงนี้หมายเลขสิบ ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบเอ็ด อ่าดูตรงนี้นะครับพี่ดูนี่อยู่ในกรอบในตลับนะครับนะสวยๆเดิมๆเลย นะครับผม หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ เราแยกร้อยหดตัวนะครับผม เนื้อแน่นๆนะพี่นะองค์นี้ เนื้อหนึบๆแน่นๆดี หมายเลขสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด ต่อไปครับหมายเลขสิบสอง อ้าวนี้เห็นเม็ดมวลสารสองก้อนนะครับนะบริเวณด้านหน้านี่นะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเนื้อหาดีนะครับพี่นะตามซอกก็ยังมีคราบน้ำตรงน้ำตาลติดนะครับนะตรงนี้กายภาพด้านนอกจะออกสีขาว นะครับนะเนื้อขาวแก่ปูนนะครับนะ นี่ครับ ตรงนี้พับพักกลมสวยมากเลยนะพี่นะ ตรงนี้จะเป็นอกวีไหมพี่นะครับนะน่าจะเป็นอกวีนะ พักกลมสวยมากครับ หมายเลขสิบสองนะครับ ขอบข้างเดิมๆเลยนะพี่นะ สวยเก่าถึงยุคนะครับนะเป็นสมบัติที่มีมูลค่านะครับแล้วในพระของ เจ้าพระคุณโต พี่ท่านไหนอยากหาพระสวยๆนะครับนะไว้คล้องติดตัวนะครับนะ นี่ลองชมกันดูนะครับตรงนี้หมายเลขสิบสามนะครับนี่ พุทธคุณครบเครื่องนะครับนะพระสมเด็จ วัดระฆัง เป็นพระแบบระดับตำนานเลยพี่ นี่ครับพี่ดูเนื้อหานะครับนะ โอ้โห ครับฝุ่นครับเลยน้องก็ไม่ได้ปัดเลยนะพี่นะมาไงก็อย่างนั้นเลยครับพี่แบ่งปันกันเลยนะครับ เนี่ย คมชัดดีครับพี่ หมายเลขสิบสาม ต่อไปครับพี่ต่อไปหมายเลขสิบสี่ นี่นะครับสิบสี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง เส้นสายนะครับนะนี่ขอบกระจกนะครับนะจรดบริเวณข้อศอก พิมพ์ชัดไม่ตื้นไม่เบลอ ด้านหลังสวยไม่เรียบตึงมีรอยยุบเป็นรู ด้านข้างแยกๆแบบนี้นะครับเดิมๆครับพี่หมายเลขสิบสี่ อ่ะไปกันต่อนะครับไปกันต่อหมายเลขสิบห้านี่ ผิวหิ้งสุดๆเดิมสุดๆภายในวันนี้ครับพี่ หมายเลขสิบห้า เดิมและหิ้งสุดๆ ตรงนี้นะพี่นะถือว่า ใช้ได้เลยนะครับดูนี่เก่ามากนะครับผมนี่ เนื้อบึกเลย หมายเลขสิบห้านะครับผมหมายเลขสิบห้านะ ต่อไปหมายเลขสิบหก นี่นะครับหมายเลขสิบหก สภาพอากาศเป็นไงกันบ้างครับพี่นะครับนะช่วงสายๆนะครับนะวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับวันอาทิตย์ นะครับนี่ ที่แปดกุมภาพันธ์ เดิมๆนะครับ หมายเลขสิบหก อ่านะครับไปกันต่อนะครับหมายเลขสิบเจ็ด นี่ หมายเลขสิบเจ็ดผิวออกแก่ปูน ภายนอกมีคราบกุ พระสมเด็จบางขุนพรหม องค์นี้เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดเดิมมากนะพี่นะคราบกุสวยยังครบ แบบนี้อยู่เลยนะครับ อ่ะสิบเจ็ดนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบแปด นี่หมายเลขสิบแปดนะครับ เนื้อบุกบักหลายองค์นะพี่วันนี้ ถือว่าใช้ได้เลย หมายเลขสิบแปด ก้อนมวลสาร นี่นะครับนะเดิมๆเลยนะครับ อ่า หมายเลขสิบแปดนะครับสิบแปดนะองค์นี้ ต่อไปหมายเลขสิบเก้า อ่าสิบเก้าองค์นี้พิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับพี่นะ สวยเดิมเนื้อแกร่ง อ่าสวยเดิมเนื้อแก่งสภาพผิวบ้านๆ วันนี้ซื้อมาองค์เดียวนะพี่นะเนี่ย น้องซื้อมาองค์เดียว นะครับนะเข้าไปได้องค์เดียวนะครับสวยถูกใจองค์นี้ก็เลยจัดมานะครับองค์นี้เป็นอกกระบอกนะครับนะท่อนแขนเรียวเล็ก มีการหดย่นของมวลสาร นะครับซอกแขนลึกๆ สวยเดิมครับหมายเลขสิบเก้า หมายเลขยี่สิบครับผมนี่ หมายเลขยี่สิบพิมพ์พระประธาน พระพักตร์กลมมล พระอุระ นี่นะครับนะ สวยๆซอกแขนลึกๆเช่นเดียวกันนะครับ เนื้อสายเนื้อบึกครับพี่องค์นี้เห็นมวลสารนะครับ อ่าด้านหลังนะครับนะมวลสาร ความหนึบความแน่น สวยงามตามสไตล์พระสมเด็จ วัดระฆัง หมายเลขยี่สิบนะครับผมหมายเลขยี่สิบนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบเอ็ดมีสภาพเปิดเปิด นะครับนะเนื้อหาแกร่งๆนะครับนะมีฝนขอบฝนข้างนะครับฝนขอบฝนข้างมานะครับแต่ยังหนาอยู่เลยนะครับพี่นะยังหนาอยู่นะครับฝนขอบฝนล่าง ฝนบนนะครับตรงนี้ก็มีสภาพผิวเปิดเปิดเนื้อหาดีเช่นเดียวกันนะครับนะ พิมพ์คมชัดไม่บวมไม่เบลอ พิมพ์ลึกด้วย สวยงามมากๆนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ด เอาวันนี้เอาสักยี่สิบสองรายการแล้วกันนะพี่นะช่วงสายๆวันนี้นะครับนะยี่สิบสองรายการ อ่ะมาเป็นเม็ดขนุนนะครับแล้วฝากเม็ดขนุนไว้ นะครับนี่เม็ดขนุน นะครับเนื้อเทาสุดยอดหายากลีลาพระกำแพง ใบหน้าติด นะครับองค์นี้เป็นพระเก็บนะพี่นะเป็นพระเก็บนะครับราคาไม่ค่อยได้นำออกมาใช้นะครับดูสภาพเลยดูดิ เป็นพระเก็บที่ใส่ ไอ้กล่องไอ้นั้นไว้อะพี่กล่อง อะไรนะเขาเรียกอะไรกล่องกล่องเปิดปิดเล็กๆอะ ที่เป็นเหล็กเลื่อนสแตนเลสอะ ข้างในยังใสอยู่เลยนะพี่นะกล่องอ่ะแต่ข้างนอกนี่โอ้โหกึกเลย สมัยนี้น่าจะไม่มีแล้วนะไม่เคยเห็นนะครับ สวยงามครับพี่หมายเลขยี่สิบสองนะครับ อ่ะวันนี้ก็มียี่สิบสองรายการนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจอุดหนุนกันด้วยนะครับพี่นะร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับเบอร์โทรครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด เช่นเดียวกันนะครับ คิว อาร์ Code ด้านล่างนะครับสามารถสแกนเข้ามาเพิ่มเติมกันได้สวยถูกใจรายการใน ส่งรูปภาพพิมพ์คำว่าปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับจะส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะครับนะ วันนี้ขอลาไปก่อนครับเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ